สวัสดีค่ะ เวลาเรานึกถึงแกงเลียง หรือว่ายำหัวปลีนะคะ ก็เป็นเมนูที่แบบคุ้นเคยกันดีมากๆเลยเนาะ
ครับ อร่อยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อร่อย แต่เคยเอะใจกันไหมคะว่า เอ๊ะ เจ้าหัวปลีที่เรากินกันเนี่ย นอกจากความอร่อยแล้ว จริง ๆ มันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นหรือเปล่า
อืม น่าสนใจครับ เพราะว่าจริง ๆ หัวปลีหรือว่าดอกกล้วยเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่ผักใส่ในอาหารนะครับ คือคนไทยเราใช้ประโยชน์จากหัวปลีมานานมากแล้วจริงๆ
นานมาก
ครับ ทั้งในแง่ของอาหาร แล้วก็ในฐานะเอ่อเหมือนเป็นสมุนไพรตามตำราแพทย์แผนไทยด้วย
ๆ ใช่เลยค่ะ ที่ได้ยินบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องช่วยบำรุงน้ำนมคุณแม่หลังคลอด อันนี้ฮิตมาก แล้วก็เรื่องบำรุงเลือด
ครับสองเรื่องนี้เด่นๆเลย
แต่ก็มีแง่มุมอื่น ๆ อีก วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อชวนคุยกันให้ลึกขึ้นอีกนิดนะคะว่า จากข้อมูลที่เราพอจะมีทั้งจากภูมิปัญญาเก่าแก่ แล้วก็พวกงานวิจัยใหม่ ๆ อย่างของมหิดลของศิริราช เขาเจาะลึกเรื่องหัวปลีไว้ว่ายังไงบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มจากเรื่องที่คุณแม่ๆ น่าจะสนใจกันเยอะสุดก่อนไหมครับ เรื่องเพิ่มน้ำนมเนี่ย
ดีเลยค่ะ
คืออันนี้ไม่ใช่แค่พูดต่อๆกันมานะครับ มันมีงานศึกษาจริง ๆ จากทางเอ่อโรงพยาบาลศิริราชเลย ที่เขาพบว่าสารสกัดจากหัวปลีนี่ครับ มันไปช่วยกระตุ้นฮอร์โมนตัวหนึ่ง
ฮอร์โมน
ครับ ชื่อโปรแลคติน ซึ่งฮอร์โมนตัวเนี้ยสำคัญมากในการสร้างน้ำนม คือมันช่วยได้จริง
โห อันนี้ดีมากเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกัน แต่มีวิทยาศาสตร์มารองรับชัดเจนเลย แล้วแบบวิธีใช้ดั้งเดิมล่ะคะที่ว่าเอาไปต้มกินกัน มันต้องทำยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ ตามตำรับบ้านๆ ส่วนใหญ่ก็จะง่ายๆเลยครับ คือเอาไปปรุงเป็นอาหารให้คุณแม่ทาน อย่างที่ว่าแกงเลียง หรือไม่ก็เอาไปลวกต้มจิ้มน้ำพริก
อร่อยเลยนะคะนั่น
<laughs> ครับ หรือบางทีก็อาจจะเห็นแบบต้มใส่ตะไคร้ลงไปด้วย ก็อาจจะช่วยเรื่องกลิ่น หรือเสริมสรรพคุณอื่นๆนะครับ แต่หลักๆก็คือทานเป็นกับข้าว เป็นอาหารบำรุงไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือกินง่ายๆในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วนอกจากเรื่องน้ำนมที่ว่าตรงกับความเชื่อเดิมๆอย่างเรื่องบำรุงเลือดล่ะคะ อันนี้วิทยาศาสตร์เจออะไรบ้าง
มีครับ เรื่องบำรุงเลือดนี่ก็เอ่อในหัวปลีเนี่ยมีธาตุเหล็กอยู่พอสมควรเลย
อ๋อธาตุเหล็ก
ครับ ซึ่งธาตุเหล็กก็สำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดงเนาะ ก็ช่วยป้องกันภาวะเลือดจางได้ อันนี้ก็ตรงเป๊ะกับที่คนโบราณเขาว่าไว้
เป๊ะเลย
นอกจากนั้นนะครับ ยังมีงานวิจัยจากทางคณะเภสัชมหิดล เขาก็เจอสารสำคัญอื่น ๆ อีกนะ อย่างเช่นพวกกลุ่มฟลาโวนอยด์แล้วก็แทนนิน
ฟลาโวนอยด์แทนนิน คุ้นๆชื่ออยู่ค่ะ
ครับ สารพวกนี้คือเป็นสารธรรมชาติในพืชที่สำคัญคือมันมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
อ่า อันนี้ดีเลยค่ะ ต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ครับ ก็คือช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายเราไม่ให้มันเสื่อมสภาพเร็วนัก
โห ประโยชน์เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเอ่อมีเรื่องอื่นอีกไหมคะ อย่างตอนแรกที่เปรียบเปรยไว้เหมือนจะช่วยเรื่องอารมณ์ได้ด้วยเหรอคะ อันนี้มาจากไหน
อ๋อ ครับครับ อันนั้นน่าจะมาจากแร่ธาตุในหัวปลีเองครับ คือมันมีพวกแมกนีเซียมแล้วก็โพแทสเซียมอยู่ด้วย
แมกนีเซียม โพแทสเซียม
ครับ ซึ่งสองตัวเนี้ยมันก็มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ ก็อาจจะแบบว่าช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายลง ลดเครียดได้บ้างเล็กน้อยครับ
ไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ นะคะเนี่ย ผักที่เราเห็นกันบ่อยๆ อย่างหัวปลีมีอะไรซ่อนอยู่เยอะมากจริง ๆ แล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะ ระบบย่อยอาหารหรือว่าน้ำตาลในเลือดอะไรแบบนี้มีข้อมูลด้วยไหมคะ
มีครับ หัวปลีนี่ใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์สูงมากนะครับ อันนี้ก็แน่นอนว่าช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีอยู่แล้ว ช่วยป้องกันท้องผูก
ค่ะ อันนี้ชัดเจน
ส่วนเรื่องน้ำตาลในเลือดก็มีงานวิจัยบางชิ้นนะครับ ที่เขาชี้ว่าสารสกัดจากหัวปลีเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เหมือนกัน
หรอคะ
ครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นผลดีกับคนที่ต้องคอยควบคุมระดับน้ำตาลนะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลเรื่องฤทธิ์ต้านการอักเสบด้วยนะ ที่อาจจะช่วยเรื่องแผลในกระเพาะอาหารได้นิดหน่อย
โห ฟังดูแล้วครบเครื่องมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย ตัวเองก็กินแกงเลียงหัวปลีบ่อย ๆ นะคะ ไม่เคยนึกเลยว่า โอ้โห ประโยชน์มันจะเยอะขนาดนี้ ทั้งเรื่องเลือด เรื่องน้ำนม สารต้านอนุมูลอิสระ ลดน้ำตาล ช่วยย่อยแถมอาจจะช่วยเรื่องอารมณ์ได้อีก
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นเอ่อของขวัญจากธรรมชาติจริงๆอะครับ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เอง มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าคนรุ่นก่อนเขาช่างสังเกตเนาะแล้วก็ส่งต่อความรู้ภูมิปัญญาดีๆ แบบนี้มาให้เรา
จริงด้วยค่ะ
การดูแลสุขภาพเนี่ย บางทีมันก็เริ่มจากอะไรง่าย ๆ รอบตัวเรานี่แหละครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาของแพงๆ หายากๆเสมอไป
ใช่เลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมากขึ้นเยอะเลย หัวปลีที่เราอาจจะเอ่อมองผ่านๆไปหรือบางทีก็เห็นขึ้นอยู่หลังบ้านเฉย
ครับ แล้วก็น่าจะจุดประกายความคิดต่อได้นะครับว่า เอ๊ะ นอกจากหัวปลีแล้วเนี่ย มันยังมีพืชผักสมุนไพรพื้นบ้านอะไรอีกหรือเปล่า ที่เราอาจจะมองข้ามไป
ๆ นั่นสิคะ
<laughs> จริงๆ แล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นเหมือนขุมทรัพย์ทางสุขภาพเลยก็ได้ ที่แบบรอให้เรากลับไปค้นพบ กลับไปให้ความสำคัญกับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ